สวัสดี เช้าวันอาทิตย์ครับ อาทิตย์ที่ สิบสี่ครับ สิบสี่พฤศจิกายนครับ วันนี้ครบกำหนด คลอดนะครับเลยกำหนดมาสามวันครับ แม่ไข่มุกครับ ตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับตัวเมียเอ้ยตัวผู้ครับ หนึ่งตัวตัวผู้ อากาศยามเช้าครับเวลาประมาณสามโมงเช้าครับขณะนี้ คงอีกยาวครับ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศการ ออกลูกของแม่ ไข่มุกนะครับ ลักษณะของหมาใกล้คลอดก็เคยพูดไปแล้วนะครับนั่นคือจะจะไม่กินอาหาร นะครับจะไม่กินอาหารประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน นะครับ แล้วก็ จะเริ่มขุดรู นะครับ จะเริ่มขุดรู ขุดรูขุดโพรง นะครับเพื่อ เป็นสัญชาตญาณนะครับเขา ส่วนมากเขาก็จะไปขุดรูขุดโพรงคลอดลูกนะครับ ไม่ให้ มีมี สัตว์อื่นหรือ สิ่งอื่นที่ไปสามารถเห็นลูกของเขาได้เขาไปทำร้ายได้นะครับ ปลอดภัยประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาตัวเดียวครับตัวผู้ ก็ต้องอยู่ด้วยครับ ต้องอยู่ด้วย บางที เขาอาจจะทับจะ เผลอนะครับทับเต็งทับ ลูกได้นะครับต้องอยู่ด้วย เพราะว่าตอนที่จะคลอดตัวต่อไปเนี่ยเขาจะเริ่ม ไม่สนใจนะครับไม่สนใจว่ามันเจ็บ ปวดท้อง ครับจะไม่สนใจลูกที่อยู่นะครับอาจจะเหยียบย่ำได้อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ก็ต้องอยู่ด้วยครับ แต่ว่าแม่หมาบางตัวก็เก่งครับ แม่หมาบางตัวก็เก่งนะครับดูแลลูกได้ทั้งหมดเลย นะครับ มาแล้วครับตัวที่สอง ตัวที่สองครับ สองตัวแล้วครับ ตัวที่สามครับ สามตัวครับตัวผู้ล้วน ก็ สามตัวครับเป็นอันสอนสองแล้วก็เป็นโบลิ่งหนึ่งนะครับ กรงอาจก็สกปรกเลอะนะครับ ก็ธรรมดานะครับ ก็ต้องทำความสะอาดหลังจากคลอดเสร็จนะครับ ตอนนี้มาหกแล้วครับ ตัวผู้ล้วนเลย ตัวผู้ล้วนครับหกหนุ่ม ยังมีอีกนะครับยังไม่หมด สงสัยจะเป็นตัวผู้ล้วนหรือเปล่าทั้งหมด ตอนนี้ก็ เที่ยงนะ ก็ผ่านมาราวๆ สามชั่วโมงนะครับ ก็ได้มา หกตัวแล้วครับ ติดตามนะครับ มาลุ้นด้วยกันว่าจะได้กี่ตัวครับ ตัวที่เจ็ดครับ เจ็ดตัว มาลุ้นกันว่าตัวผู้ตัวเมีย เขาท้องใหญ่มากนะครับตัวนี้ แม่ไข่มุก ตอนนี้ใช้เวลาคลอดไปแล้วประมาณ สามชั่วโมงครับ เขาก็จะจัดการรกนะครับจัดการรก ตัดสายรกนะครับเองทั้งหมด นะครับ ประมาณนี้ครับ มาเจ็ดแล้วครับ มาเจ็ดตัวแล้ว ตัวเมียตัวที่เจ็ดครับ ลุ้นกันนะครับยังมีอีกครับในท้อง แม่จะเหนื่อยนะครับ แม่จะเหนื่อย เจ็ดตัวแล้วครับ ลุ้นกันต่อไปครับ ตอนนี้มาแปดแล้วครับ แปดตัวครับตัวผู้หกตัวเมียสองครับ ยังมีลุ้นกันยาวๆต่อไปครับ โชคดีครับวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับได้อยู่ดูแลนะครับช่วย ดูความ เรียบร้อยนะครับของแม่ไข่มุก นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับก็ดู แค่ อย่าให้เขาได้เหยียบได้ย่ำนะครับ ลูก นะครับจริงๆแม่เขาก็สามารถที่จะคลอดเองได้อยู่แล้วแหละ นะครับเราก็ค่อย ดูแลความเรียบร้อยเล็กน้อยแค่นั้นครับ เดี๋ยวก็คงได้ หลังจากคลอดเสร็จนะครับก็คงได้ต้องล้างกรงนะครับทำความสะอาด นะครับให้อยู่ในสภาพ ปกตินะครับ ช่วงนี้แม่ก็จะไม่กินอะไรนะครับก็จะไม่กินอะไร นะครับจะเป็นน้ำนะครับถ้ามีพวก สำหรับมือใหม่นะครับก็ ยานะครับ บำรุง ยาแก้อักเสบนะครับสามารถที่จะฉีดให้กับแม่หมาได้นะครับ หรือจากบำรุงเป็นพวก เครื่องดื่มแบรนด์นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับเสริมเข้าไป นะครับช่วย ให้แม่หมาได้กลับคืนฟื้นฟูสู่สภาพปกติได้เร็วที่สุดนะครับ สรุป ได้มาแปดนะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับ ได้มาแปดตัวนะครับ ตัวผู้หกตัวเมียสองครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ ร่วมเป็นกำลังใจนะครับ มาราธอนนะครับการคลอดลูกของแม่ไข่มุกครับ จากนี้ไปก็จะได้ทำความสะอาดนะครับบริเวณที่เขาคลอดนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ